สวัสดีค่ะ ปลาสวย สวัสดีจ้ะ สวยงาม หิวข้าวยัง ฮัลโหล หิวข้าวกันยังคะ จ๊ะเอ๋ สวยงาม อยู่ไหนกันหมด มีสีทองด้วย มีสีแดง เผือก